ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกบ้านทุกหม่องบอนนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติที่ตามรับชม ช่องครูโคกทาง YouTube กับพี่น้องผม เป็นช่อง บ่าวเฒ่าเว้าเรื่องสาวส่ำน้อยครับพี่น้องผมและก็วัฒนธรรมประเพณีที่มันบ่คือกันกับประเทศไทย ส่วนใหญ่ที่ออกไปทางสปป.ลาวครับพี่น้องผมเอาพวกพ่อกันคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่างซะเด้พี่น้องผมเว้ย <laughs> ย่านพลคนเสียอรรถรสนะครับ ฝากเตือนพี่น้องทั้งภาคอีสานนะครับ เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมอยู่แถวภาคเหนือของประเทศไทยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหมดละครับท่วมมาเบิด นะครับบานนี้ไหลลงมาเบื้องล่างแล้วครับแล้วก็เข้าไปสู่แม่น้ำโขงทำให้แม่น้ำโขงเอ่อล้นตลิ่ง และก็พร้อมด้วยภาวะฝนตกหนักนะครับทำให้ภาคอีสานรับน้ำเต็มๆครับทั้งตอนเหนือ นะครับให้เรามาระวังตั้งแต่วันที่สิบสี่ กันยายนคือมื้อนี้นะครับที่ครูโคกออกคลิปไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องผมภาวะการตกของฝนก็จึงที่มีต่อเนื่องและก็น้ำหลากล้นตลิ่งเข้ามาจากฝั่งโขง เดี๋ยวนี้นะครับสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่จังหวัดหนองคายจังหวัดเลยนะครับหนาแน่นครับพี่น้องผมนะไกลพี่น้องทั้งจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายนะครับอีสานตอนเหนือนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับขนสิ่งขนของออกจากบ้านจากซองขึ้นไปไว้ในที่สูงแต่ว่า ทางเลยกับหนองคายไปบ่ทันแล้วครับขนบ่ทันขนบ่ทันเบิดน้ำมาก่อนครับพี่น้องผม ส่งกำลังแรงใจซอยพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยครับเด้อจากภาคเหนือ มาถึงภาคอีสานจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายนะครับและสถานการณ์น้ำท่วมทั้งสปป.ลาวกับเป็นตะลิตนครับยังหนักหนาอยู่คือกัน จากพุ่นละครับดินแดนทั้งภาคเหนือ หลวงน้ำท่าครับน้ำเออน่องห้อง ให้กันซอยสนั่นอยู่ครับพี่น้องเอ้ยนั่นแหละคือสภาวะนะครับตัวปัจจุบันนี่ครับ ภาคเหนือของลาวต่อลงมานะครับอยู่แถวหลวงน้ำท่าแล้วก็มาจนถึงเวียงจันทน์แล้วครับท่วมล้นเออลงแม่น้ำโขงผลสะท้อนคือ อ่า จังหวัดภาคอีสานเตรียมรับให้เต็มที่ครับพี่น้องผมในขณะที่ครูโคกทำคลิปอยู่นี่ ฝนก็กำลังกระหน่ำซ้ำเติมลงมาอยู่ที่จังหวัดยโสธรซึ่งบ่ตกมาหลายฟ้าลาเดือนแล้วนะครับ บาดนี้กระหน่ำลงมาเต็มที่นะครับพี่น้อง เออ เอาละเรื่องน้ำท่วมก็ส่งกำลังแรงใจซอยเหลือให้ปลอดภัยทุกผู้คนกันแล้วกันเด้อครับเด้อเบิ่งลูกเบิ่งหลานดีๆผู้ใดมีอันจะกินแน่ก็ส่ง ปัจจัยนะครับข้าวสารอาหารแห้งซอยเหลือเท่าที่ควรนะครับอย่าลืมว่าตอนน้ำท่วมมันบ่มีน้ำกินเด้อครับ นะฝากของห้องก็ฝากว่าน้ำท่วมจะไม่มีน้ำดื่มนะน้ำดื่มสะอาดไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันท่วมจะไม่น้ำมีอย่างแน่เนาะไปกินก็โอ้ยอันตรายครับติดเชื้อโรค ติดตามมาเบิ่งความคืบหน้าของตู้จานก้อนแน่ก็แล้วกันครับพี่น้องผมเอ็มจีบางคนก็ว่าเป็นจังไดเจ้าต้องรับแปดดอกว่าท่านพี่น้องผมเอ้ย มื้อนี้ตู้จานก้อนไปบุกร้านทองครับจะไปซื้อทองไปแลกเงิน เพื่อที่ไปหมันไปขอสาวเจดาวนะครับเจ้าของร้านอาหารผู้ที่มีส่วนทรงองค์เอวสวยงามนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเห็นผู้สาวสามคนไปออกกันอยู่ร้านเจดาวเนี่ยเพื่อไปยั่ว <laughs> เออไปเปิดให้ลุงจันก้อนแล้วตู้จันก้อนแล้วเป็นผู้ผู้เลือก ผลสุดท้ายแล้วก็ว่าที่เลือกผู้เสือแดงนั่นแหละครับก็คือเจดาวครับพี่น้องผมไปเบิ่งคลิปนี้ครับ <laughs> เป็นอย่างเพิ่นคือเลือกเจดาวครับโมเมนต์ภาพ ลามกอนาจารแต่เป็นภาพแห่งความรักระหว่าง เอ่อผู้บ่าวเฒ่าชรา <laughs> เอ่อก็ผู้สาว <laughs> สวยๆกับดอกฟ้าเมืองลาวครับพี่น้องผมไปเบิ้ง ไปเบิ้งกันครับผม
ความหมายว่ามันมันง่ายโพดนะ
รู้สึกว่ามันผิดปกติเนาะ
สมมุติเฮาขึ้นไป
สำหรับอยู่
บ่กอดบ่ดมเนี่ยเขาให้เลยมันบ่มาน
อ่า
เออ คันเฮากอดเฮาดม
ประเพณีเขา
เขาแบบประเพณีคือเขาข่างผู้บ่าวแท้เนี่ย <laughs> ถือใจดูจานแล้วแบบนี้ฮะสิเดินทางไกลนะครับเบิ่ง
ดมครับโอ้ยขึ้นไปจักสิเว้าหยังแล้ว
หูดังจนเป็นบาทหมดแล้วเจ้า
คันถาม
ดูจาน
ฮะ
เป็นระยะ
พี่ลึกแม่ตอนนี้เอาแล้ว
ห้านาทีเลยหรือว่าพักอีกพักอีก
แย่งนะ
สิบนาทีหรือสิบห้านาที
คนบ่เข้ามาเบิ่งจักคน
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ชั่วโมงนึงแล้วค่อย
ออกไหม
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
มาเบิ่งกันสดๆเลยบรรยากาศสดๆเลยตอน
ชั่วโมงสามโมงกลาง
โอดได้โอดได้
โอด
ได้ฮะ บ่ได้คิดโผได้ยอมนะ ยอมแน่ว่าชั่วโมงหนึ่งหกดอกฮะ
คิดว่า
เอาเอาดีๆชั่วโมงหนึ่งเป็นสิบ
มาโลดกับไปหมดมาเชื่อแล้วมาโลด
ดอกหนึ่งไงห้านาทีเนาะ
เบิ่งแล้ว
เขาเบิ่ง
ไปแนวบ่เคยเบิ่ง
เอาแล้ว เอาแล้ว
บุกร้านทองแล้วก็ต่อไปด้วยกัน ไปหาเจดาวนะครับ บุ้ยเจดาวกระใจเป็นใจเนาะครับพี่น้องผมนั่นแหละครับความคืบหน้าของตู้จานก้อนไปเลยพี่น้องเลยเออสนุกว่า <laughs> นอกจากนั้นแล้วนะครับกลับมาบ้านมาซองไงเพราะมันอยู่ซื่อๆนะครับ โทรศัพท์รับเทละสองเครื่องหมดเลยครับตั้งแต่เครื่องเดียวนี่ก็รับไม่ไหวอยู่แล้วเนาะคนนอกธรรมดานะครับ อันนี้สองเครื่อง <laughs> สามเครื่อง โอ้ยที่เด็ดตู้จานก้อน ฝากไปถึงบ่าวให้ทุกคู่คนนะครับผู้บ่าวสาวทั้งหลายอย่าแพ้ตู้จานก้อนนะครับเด้อเออมันเป็นเด็กไอเสียชื่อชาติชายไทยเออพี่น้องผม เออก็ให้พี่น้องป้องไป เอาไปให้มันถึงกันแล้วกันไปกีบคือตู้จานก้อนคือป๋าแหวงเลยครับนะ อย่าที่มีแต่ว่าตะล่มกันทั้งโทรศัพท์ซื่อๆใจไม่ถึงใจไม่ถึงร้อยก็อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งโอนนะครับถ้าสิโอนจะเป็นการช่วยเหลือเล็กน้อยบ่เป็นหยังครับพี่น้องผมนะครับหลังจากนั้นก็ติดตามเขาไปเบื้องหน้าเบื้องตากันต่อกันนะครับมันเป็นยังไงรับกันได้บ่ทั้งสองกำลำไฟ รับกันได้ก็แต่งกันไปโลดครับขอกันไปเลยแต่ว่าครูโคกขอเตือนนะครับไปเอาเมียสาวลาวนี่มันยากจังหน่อย ถามว่าก็ฮักก็บ่ยากนะครับทำพิธีสู่ขอทำพิธีแต่งดงแต่งดองแต่ทางกฎหมายน่ะมันยากครับนะสมมุติเขามาเขาก็ต้อง เฮ็ดพาสปอร์ตให้เขาได้ครับ เบิดไปหา หกพัน บาทเดือนนึงจังได้ยังสินะ ได้ตัวที่กลับมาน้ำกันมาแล้วก็ต้องไปจำพาสปอร์ตเติมอีกถ้าผู้มีเงินก็จดทะเบียนสมรสถูกต้องมันมีหลายขั้นตอนในการจดทะเบียนนะครับ มันก็เลย ลำบากจังหน่อยครับพี่น้องผมนั่นคือลำบากยากแค้นขนาดไหนก็ตามนะครับ <laughs> ความมาความมาของคนเนี่ยเนาะนะ เสียงฝนเป็นแบ็คเก่าสำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องผมขอโทษขออภัยเลยมีเสียงรบกวนเสียงฝนครับ เออความมาความหักเนาะมันจะ ว่ากันบ่ได้นะครับยากบ่ได้นะครับกะสิบ่นป้าขี้อ้นกะสิบูล่ะครับพี่น้องผมเอ้ยนะครับเออแม่นดินสิหงายแม่นดินใต้สิปีนหินอยู่น้ำฟู่ขึ้นจะไปหาคือเขาครับพี่น้องผมยังว่ามันหักมันมักนั่นเด้เนาะหนุ่มไทยทั้งหลายก็ได้เอาใจซ้อยครับสำหรับผู้ที่กำลังมี ใจ นะครับ มักสาวลาวคนก็เป็นตาฮักได้ครับ บาดนี้ผู้โคกว่า บางคนบางหม่องไปบ่ถือแขวงไปบ่ถือหม่องลองบ่ถือ ไล่นะครับมันก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยคืออาจารย์เฮฟวี่พูดว่านะเส้นทางยุทธศาสตร์นะครับอยู่แถวแขวงสะหวันนะเขตนะครับทางเส้นทางบางหมู่บ้านมันอาจจะเต็มไปด้วย <laughs> ความหลอกลวงความบ่สมหวังเจ็บช้ำน้ำใจทั้งสองฝ่ายนะครับ เมื่อนี้คู่โคกพี่มองแนะนำครับพี่น้องผมหายใจจริงจะได้อีหลีนะครับเงินทองกองแก้วกะมีคือกันนั่นแหละนะครับก็ดีกว่าที่บ่มีความหวังเอาเลยนะ พี่น้องครับ ชนเผ่าของลาวเนี่ยมีหลายครับวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยมันบ่คือกัน อยากไปได้สาวลาวที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่ตรงใจสาวลาวโอ้ยตรงใจบ่าวไทย ผู้โคกมีหม่องหนึ่ง <laughs> ที่เสนอนะครับให้บ่าวลาวน้ำลายไหลนะครับนะให้ใจแตกนะครับไปน้ำผู้โคกไปเบิ้งครับพี่น้องผม เผ่านี่ชื่อว่าเผ่าลาหูนะครับเป็นลาวเทิงนะครับอาศัยอยู่ตามดงดอย นะครับที่มีภูเขาสูงภูมิทัศน์ธรรมชาติบ่ต้องพูดถึงนะครับสวยงามเหลือเกินไม่ต้องพูดถึงสวยงาม ผู้คนกับผิวดีครับส่วนใหญ่ที่อยู่ในสภาพอากาศที่ถึงฤดูหนาวมาที่เย็นเยือกกันได้ครับพี่น้องผมเสื้อผ้าแพร่พันธุ์ผู้สาวงามเรานี่มีบ่เนาะผ้าห่มอุ่นบ่เนาะ เออบ่จะได้ผ้าห่มปลาคนจากประเทศไทยไปบ่นะครับ <laughs> พี่น้องผมเอ้ย สาวลาหูนะครับจากสปป.ลาว วัฒนธรรมประเภทนี้คล้ายๆพวกเผ่าบูเผ่าตะโอ้ยนะครับนะ ยังถือวัฒนธรรมเก่าอยู่ครับวิถีชีวิตเพิ่นนะครับไปเบิ่งว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นจะได้ผัวเป็นผู้บ่าวไทยรับได้ตั้งแต่สามสิบปีไปฮอดเจ็ดสิบปีว่าซั่น ครูโคก็เบิดสิทธิ์แล้วล่ะครับเพราะว่าเพิ่งมันพอได้ใกล้เจ็ดสิบมานะก็เลยเบิดสิทธิ์ <laughs> แต่ว่าพี่น้องผมเออเอาเป็นว่า ถ้าผู้ใดต้องการที่ไปนะครับนะ ถ้าถูกปฏิเสธนะครับเหมือนกับตู้จานก้อนนะนะ <laughs> ที่ผู้สาวคนออกมาเว่านะครับว่าตู้จานก้อนผู้เฒ่าโพดพ่อยากเอาว่าท่านก็บ่ต้องไปครับมองใดเพิ่นปฏิเสธมองใดเพิ่นบ่ปฏิเสธเพิ่นรับได้ก็ไปครับพี่น้องผมไปเผาล่าหูเด้อพี่น้องผม เสียเวลาเดินทางจังหน่อยแต่ที่สำคัญทางท่านต้องเฮ็ดพาสปอร์ตเพราะว่ามันต้องไปอยู่หลายมื้อจังหน่อยเด้ ไปเว้าไปคุยไปล้ม มีผู้สาวน่าฮักครับเด็กน้อยอายุสิบห้าปีสิบหกปี หน้าตากำลังผ่องใสเต่งตึงเต็มที่นะครับพี่น้องผมผิวขาวปานหยวกยิ้มออกมาโอ้ยปานอาหมวยเอาหลวดเนาะพี่น้องผมเอ้ยนะครับ หุ่นห้างปังเพิ่นร่างกายเพิ่นก็ดีสดทุกอย่าง นะครับเคาะดังปิ้งปิ้งบุละผู้เฒ่าไทยสนใจบ่ครับไปเผาลาหูครับที่สำคัญก็คือถ้าแต่งงานกับเอื้อยนะถ้าผู้ใดมีศักยภาพดีนะครับ เช่น มีเงินพอที่ support ความสุขความสบาย นะครับในครอบครัวใดดูแลครอบครัวใดของเพิ่นใดน่ะนะ เต็มใจเพิ่นว่าเพิ่นเต็มใจแล้วก็สามารถแต่งงานกับเอื้อยแล้วถ้ามีน้องก็แต่งงานกับน้องได้สามารถเอาน้ำกันได้สองคนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องผมอยู่ที่สปป.ลาวนะอยู่แขวงไหนบ้านบอกถ้าสนใจทักแชทมาหาครูโคกก็แล้วกันที่พาไปเบิ่ง เอาตัวอย่างเบิ่งคลิปนี้ก็แล้วกันพี่น้องผมเบิ่งคลิปนี้ สองสาวนี่ออกมาเปิดใจนะ บ่แม่นเปิดใจหาผู้บ่าวเด้ครับเปิดใจถึงวัฒนธรรมเปิดใจถึงความรู้สึกว่า สามารถ เอาผัวผู้เดียวกันได้บ่น้องกับเอื้อยครับนะสองคนสามคนจังซี่ได้บ่ พี่น้องผมไปเบิ่งคลิปนี้ครับแต่จังเสือคู่โคกเด้อ
แบบอ่าแบบเป็นการโอ้ลมอีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่สำหรับน้องเราเนาะอ่ามีบ่าวไทยเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าหลังจากเห็นคลิปพวกน้องสองคนไปแล้วจะเลือกเอื้อยก็เสียดายน้องว่าซั่นเพราะว่างามทั้งสองแล้วถ้าหากว่าเป็นไปได้หั้นนะจะขอทั้งสองคนเลยหั่นมาอยู่นำได้บ่เพราะว่าเขามีเงินมีหยังมีแบบ support ให้ทุกอย่างหมด พวกน้องสองคนรู้สึกแนวใดกันแบบนี้คันสมมุติว่าอ่าผัวคนเดียวแล้วก็เมียสองคนสิอยู่นำกันจะได้บ่ผู้หญิงสองคน
ได้
ได้บ่อ๋อน้องลามุนได้ได้บ่
ได้
ได้คือกัน
อืม
อ๋อแต่อายุหลายได้อายุหลายเจ็ดสิบอายุเจ็ดสิบพอดีแม่นบ่อายุเจ็ดสิบก็ได้บ่แต่น้องลามุนเพิ่นว่าอายุสามสิบขึ้นแม่นบ่จึงรู้สึกซาวอ่ะอ๋อแต่น้องซอนล่านี่อายุสามสิบเนาะ
สาม แม่น แม่น
สามสิบขึ้นไปหาเก้าสิบ <laughs> อ๋อสมมุติว่าได้คันถ้าหากว่าหญิงสองคนน้องสองคนเนาะแล้วมีผู้ชายคนเดียวกันแม่นบ่อยู่นำกันอยู่ร่วมกันแล้วอ่าขออนุญาตเด้อแล้วเวลานอนนำกันเด้ต้องนอนห้องเดียวกันหรือต้องแยกห้อง
แยกห้อง
ต้องแยกห้องน้องหลามุนเด้
คือกัน
แยกคือกันอ๋อญ้อนหยังคือว่าต้องแยกห้องนอนนำกันบ่ได้บ่นอนนำกันแล้วบ่มีความเป็นส่วนตัวบ่
แม่น
อ๋อก็เลยต้องแยกห้องเนาะแยกห้องแล้วหลังจากแยกห้องแล้วจะจะเฮ็ดแนวใดซั้นต้องสมมุติว่าวันจันทร์นอนนำน้องลามูนวันอังคารแล้วนอนนำน้องสอนละแล้ววันพุธแล้วก็นอนนำน้องลามูนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแนวนี้โอเคบ่แบบนี้คันสมมุติแบบนี้
โอเค
โอเคเนาะแต่บ่ติว่าบ่ติว่าผัวมีเมียหลายคนบ่ติเนาะคันมีแต่สองคนนี่โอเคบ่ <laughs> แต่ต้องเป็นน้องสองคนเป็นหมู่สองคนแม่นบ่สมมุติว่าน้องสอนละสมมุติว่าอ่าเมียคนที่สองอะนะสมมุติน้องสอนละเป็นเมียคนที่หนึ่งเนาะแล้วเมียคนที่สองหั่นเป็นน้องเป็นคนอื่นบ่แม่นน้องลามูนน่ะน้องสอนละจะโอเคบ่ที่บ่แม่นหมู่น้องอะนะ
<laughs> บ่โอเค
บ่โอเคแต่ว่าคันแม่นหมู่น้องแม่นน้องลามูนแล้วโอเคอ๋อแสดงว่าญ้อนว่าอ่าโอเคญ้อนว่าพวกน้องสองคนเป็นหมู่กันเป็นเอื้อยน้องกันเนาะจึงโอเคซิเนาะแล้วสมมุติว่าเวลานอนนำหั่นต้องมีหยังกันบ่
แม่น ต้องมี
เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะต้องมีเนาะคือว่าอ่าการบ้านนี่บ่ให้ขาดเลยเนาะคันถ้าหากว่าเจ้ากล้ามีสองคนเจ้าก็ต้องส่งการบ้านให้ครบทุกมื้อเนาะอ๋อสำหรับน้องลามูนเด้ซั้นก็คือกัน
แม่น คือกัน
บ่ให้ขาด
แม่น
โอ้แสดงว่าคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยเจ้า
นี่แหละครับคลิปนี้เป็นยังไงยืนยันมาแล้วนะครับสาวสองสาวเป็นตาฮักอีหลีครับพี่น้องผม เป็นตาฮักอีหลีพี่น้องนะสาวสองสาวนี่นะครับเพิ่นก็บอกว่า แต่ <laughs> งได้ทั้งสองคนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอยู่คนละห้องเนี่ยพี่น้องต้องไป <laughs> ปลูกเพื่อนให้เพิ่นแยกห้องนอนคนละห้อง แต่ละห้องก็จะอยู่ใกล้กันหลายละมันเสียงดังเนี่ยบัดเดือนจังไดจังนึงมันเสียงดัง <laughs> พี่น้องเอ้ยมันสิกินใจก็ได้นะครับได้คือกันแต่ว่าต้องแยกห้องนะวัน อาทิตย์นอนน้ำคนหนึ่ง วันจันทร์นอนน้ำคนหนึ่งวันอังคารนอนน้ำหมุนอยู่จังซี่ครับทุกมื้อห้ามขาดนี่คือกติกาห้ามขาดนะนอนน้ำกัน <laughs> หมุนเวียนกันไป บ่แม่นแต่ว่าสิกำลังเงินกำลังทรัพย์สินเงินทองที่มีไปแต่งดูแลเขาได้เท่านั้นต้องดูแลถึงเรื่องการบ้านนำพี่น้องผมต้องส่งการบ้านให้ครบทุกคนว่าสั้นบ่ได้ครับมันนี่เกิดการน้อยใจสมมุติว่าวันอาทิตย์นอนกับเอื้อย <laughs> พี่น้องผมวันจันทร์ละไปนอนกับน้องวันจันทร์มันขาดส่งการบ้านตั้งนี่บานนี่ มันทำให้น้องคิดเดี๋ยวโอ้ยสมรรถภาพ <laughs> หรือความเป็นตาฮักของเงิน เจ้าของนี่คือที่บ่ดีเนาะเพิ่นจังบ่หลับนอนนำเฮา <laughs> มันจะทำให้ผู้สาวน้อยใจเมียน้อยใจครับดังนั้นต้อง <laughs> คงสภาพทุกวันไม่เว้นนะครับบ่ถึงขันตู้จานก้อนแปดดอกก็ได้ดอกครับพี่น้องผมขอแต่ส่งการบ้านได้ครบตามจำนวนทุกมื้อก็แล้วกัน <laughs> ตามตามที่ตกลงกันไว้นะครับ มีลูกเฮ็ดจังไหนบ้านนี่นะครับผู้โคกได้เบิ่งได้ศึกษารายละเอียดมีลูกเลี้ยงน้ำกันครับพี่น้องผม นะบ่แม่นลูกกูตีลูกมึงลูกมึงตีลูก <laughs> อีหยังอะไรเพิ่นว่ากันนะครับพี่น้องผมนั่นคือความเป็นไปได้นะครับเอาผู้ใดอยากไปผู้ใดสนอกสนใจไปกับผู้โคกครับพี่น้องผมจะพาดันด้นขึ้นไปดอย <laughs> ไปเบิ่งสาวลาหูนะครับสวยๆงามๆพี่น้องผมสนุกว่าเออ <laughs> นี่สำหรับคลิปนี้พี่น้องผมเอาความคืบหน้ามาบอกพี่พ่อน้องคลิปที่แล้วบ่เห็นหน้าคู่โคกไปจัดทำรายการนะครับซอยงานราชการ <laughs> ศูนย์อบรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สร้างปัญญาบ้านนิคมนะครับที่ได้รับความเมตตาจากท่านนายอำเภอท่านนายกท่านหลายท่านแขกผู้มีเกียรติเข้ามานะครับ อยู่ในการเปิดป้าย สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่น้องผม ก็ให้พี่ให้น้องตั้งตารอกันแล้วกันว่ามีหยังแปลกใหม่อยู่ในสปป.ลาวบ่มีหยังแปลกใหม่ในการที่ไปค้นหามีหยังแปลกใหม่ในวัฒนธรรมประเพณีมีหยังแปลกใหม่ในจิตในใจของท่านอยู่บ่เตรียมเก็บกระเป๋าเตรียมเงินเตรียมทอง ให้ครบก็แล้วกันอย่าไปเพิ่งหลายครับหนึ่งหมื่นดิจิตอล <laughs> ท่านอาจจะพลาดหวังก็ได้ นะครับ คันผู้ลงคนมาคักๆกับฟ้าวขายซะหน้านั่นครับผู้บางคนมีอยู่หาไร่หกไร่สิบไร่ก็ขายแบ่งไปเออพ่อได้ไปหาสาวเล่า <laughs> แล้วเราพี่น้องผมพ่อจำก็จำรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ <laughs> โอ้คนมันมักก็ยังว่าเอาพี่น้องผมเอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนอนอ <laughs> เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดแชร์ให้ครูโคกนะครับแล้วคอมเมนต์ดีๆมาโดยตลอดนะครับพี่น้องผม อืมมื้อนี้ก็พ่อลูกพวกเลยครับบ่ได้อาบฮอดน้ำ <laughs> มาบอกพี่พ่อน้องก่อนโอ้ยก็ยังว่าก็ยังว่าครับพี่น้องผม โชคดีมีความสุขครับอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับคลิปใหม่ๆของครูโคกคลิปหน้าเนี่ยโพโลเพเล่มากก็จะได้เบิ่งพร้อมกัน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายคุยกันสนุกสนานนะครับพี่น้องผมอำลาไปจากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม